สวัสดีค่ะ จบไปแล้วนะคะกับงานใหญ่ประจำปี BRVC 2023 ค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะทางบริษัท Best Equipment Center นะคะได้ดำเนินกิจกรรมรักโลกค่ะ Go Green ต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 2 แล้วนะคะ สำหรับครึ่งปีแรกนี้ค่ะ ยอดซื้อผลิตภัณฑ์ BEC Premium นะคะทุกๆ 5,000 บาท ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 15 มิถุนายนค่ะ ร่วมลุ้นรางวัล Lucky Draw ของเรานะคะ 1 รางวัล โดยรางวัลของเราค่ะในครึ่งปีนี้นะคะ จะเป็นเครื่องทำปุ๋ยค่ะ ลักดิน Food Waste Disposer ปั่นเพื่อเปลี่ยนโลก เปลี่ยนเศษอาหารให้เป็นอาหารของต้นไม้นะคะ ก่อนที่เราจะไปมอบรางวัลให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราไปสอบถามความรู้สึกของผู้แทนของเราในแต่ละเขตกันก่อนค่ะ ไปกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราขึ้นมาที่ห้องประชุมของบริษัทนะคะ ตอนนี้นี่คือผู้แทนทุกท่านเนี่ยกำลังอยู่ในห้องประชุมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละคนเนี่ยมีความตื่นเต้นแทนลูกค้าของตัวเองเนี่ยมากน้อยแค่ไหน แต่ละคนได้ข่าวว่าไปบนบานกันเลยทีเดียวว่าขอให้ลูกค้าตัวเองได้ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาสอบถามกันนะคะ เริ่มจากเขตแรกก่อนเดี๋ยวให้ทางผู้แทนนะคะ แนะนำตัวว่าดูแลในเขตไหน แล้วก็ได้มีมูเตลูที่ไหนเอาไว้บ้างนะคะ สอบถามก่อนเลยค่ะคุณหมอแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อน้องมุกนะคะเขตใต้ค่ะ ถามว่ามูเตลูที่ไหนก็ ไม่ต้องห่วงนะคะลูกค้าเขตใต้เรามากับดวงเพราะว่า เราผ่านศาลหลักเมืองทุกจังหวัดอะค่ะมุกไหว้ทุกจังหวัดเลยนะคะไม่ต้องห่วงค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณหมอเชื่อแล้วค่ะว่าไหว้ทุกจังหวัดจริงๆ มาที่น้องหมอเดียค่ะน้องหมอเดียน้องหมอเดียแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเดียนะคะวิ่งเขตตะวันออกค่ะ จริงๆก็คือผ่านทุกจังหวัดก็มูเหมือนกันเหมือนของพี่มุกเลย ก็คือไหว้ศาลหลักเมืองทุกจังหวัดเหมือนกัน ยังไงคิดว่าลูกค้าเขตตะวันออกน่าจะจับฉลากได้นะคะ ขอให้ได้ค่ะสาธุสาธุ ขอบคุณค่ะ
ไปอีกสักเขตหนึ่งแล้วกันนะคะพี่หมอไปข้างหลังบ้านกัน นี่ห้องประชุมเราใหญ่โตมาก ถามน้องมีมี่ก็ได้ค่ะน้องมีมี่
ค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะว่าตอนนี้น้องมีมี่ดูแลเขตไหนบ้างคะ
มิมี่ค่ะดูแลเขตปริมณฑลค่ะสามพรานแล้วก็แถวกระทุ่มแบนค่ะ ถ้าถามว่ามูแถวไหนอยู่กรุงเทพเราต้องไปวัดแขกเท่านั้นค่ะ วัดแขกคือสายมูของมี่เองค่ะขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ
ยังไงงั้นเดี๋ยวเราไปลุ้นกันอีกทีนะคะว่า เขตไหนที่จะได้เครื่องทำปุ๋ยของเราไปในวันนี้ค่ะลงไปดูกันเลยค่ะ โดยในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากพี่หมออ้นค่ะตำแหน่ง Sales Manager มามอบโชคให้กับลูกค้าของเราทุกท่านนะคะพี่อ้นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เริ่มเลยไหมคะพี่อ้น
เดี๋ยว มาเลยครับ
ตอนนี้ทุกคนกำลังตื่นเต้นแล้วว่าจะเป็นลูกค้าในเขตของเราไหมนะ
เดี๋ยวมาดูกันครับว่าใครเป็นผู้โชคดีนะครับ ผู้โชคดีได้แก่
อยู่เขตไหนคะพี่ มีขึ้นด้วยอะไรไหมคะ อ๋ออ๋อ อ๋อ
<laughs> ผู้โชคดีได้แก่โรงพยาบาลสัตว์สวนหลวงครับ
สวนหลวงเขตล9
<laughs> ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
เป็นลูกค้าของดิฉันเองนะคะ เดี๋ยวจะรีบนำปุ๋ยไปให้เลย
ก็ขอยินดีกับ
ค่ะ
คุณลูกค้าที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ร่วมกิจกรรมกับทางบริษัทโดยตลอดมานะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านติดตามกิจกรรมดีๆครึ่งปีหลังนะครับโดยจะมีกิจกรรมคุณช่วยโลก BC ช่วยคุณนะครับกล่องเปล่าวัสดุมีค่าสามารถใช้มาแลกซื้อกล่องใหม่กับทางเราได้นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง ผู้แทนที่ดูแลเขตของท่านและก็ทางออนไลน์นะครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ